ผบ.นบ.ยส.24 โชว์ผลงานการปฏิบัติงานรอบ 1 ปี ยึดยาบ้า 150 ล้านเม็ดเศษ ยาไอซ์ 8,516 กิโลกรัม เฮโรอีน 151 กิโลกรัม เคตามีน 796 กิโลกรัม และอื่นๆ รวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้นมากถึง 10,000 ล้านบาทเศษ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 17 กันยายน 2568 ที่โรงแรมฟอร์จูน ริเวอร์วิว นครพนม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นประธานการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2568 และการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ 2569 ในห้วงวันที่ 16 และวันที่ 17 กันยายน 2568 โดยมีหน่วยงานส่วนราชการในพื้นที่ 7 จังหวัด 25 อำเภอชายแดน จำนวน 95 หน่วยค่ะ ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าร่วมประชุมเพื่อระดมความคิดวิเคราะห์ ทบทวนสถานการณ์ในแต่ละมาตรการ ผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานในพื้นที่ และกำหนดประเด็นการพัฒนาตามบริบทในพื้นที่ เพื่อเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น วิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานร่วมกัน และเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดการบูรณาการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ตลอดจนการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน มุ่งสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทยอย่างยั่งยืน โดยในวันนี้ มทภ.2 รับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและผลการทบทวนหลังการปฏิบัติในภาพรวมของหน่วยประจำปีงบประมาณ 2568 จากรองผู้อำนวยการส่วนอำนวยการ นบยส.24 และกรุณามอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นจำนวน 10 หน่วยค่ะ และมอบรางวัลให้แก่หน่วยที่มีผลการตรวจยึดและจับกุมดีเด่นจำนวน 40 หน่วย พร้อมทั้งกล่าวปิดการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานและทบทวนหลังการปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ 2568 สถานการณ์ด้านยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งรัฐบาลได้ออกประกาศเรื่องกำหนดพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนและผู้รับผิดชอบเพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่อำเภอชายแดนเป็นพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนใน 7 จังหวัด 25 อำเภอ และมอบให้กองทัพภาคที่ 2 จัดตั้งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด ภารกิจในการวางแผนบูรณาการหน่วยได้อำนวยการประสานงานในการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าส่งออกยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ ปราบปรามเครือข่ายค้ายาเสพติด บำบัดผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติด จัดตั้งหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด ประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งแก้ไขปัญหายาเสพติดด้านอื่นๆ ในพื้นที่ชายแดนของจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี เพื่อให้พื้นที่รับผิดชอบปลอดจากการลักลอบนำเข้ายาเสพติด ไม่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด ปัญหายาเสพติดด้านอื่นๆ ได้รับการแก้ไขประชาชนเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างยั่งยืนค่ะ และได้ยึดถือกรอบแนวทางการปฏิบัติของปปส.ใน 6 มาตรการหลักก็คือ มาตรการสกัดกั้น มาตรการปราบปราม มาตรการป้องกัน มาตรการบำบัด มาตรการบูรณาการ และมาตรการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกันขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันค่ะ ในทุกมาตรการเพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ การปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ตามแนวชายแดน เป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ร่วมกับกองกำลังป้องกันชายแดนในการซีลแนวชายแดนประกอบด้วย กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กองกำลังสุรนารี และพื้นที่ที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนใน 7 จังหวัด 25 อำเภอ มีหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นหน่วยรับผิดชอบ ในเขตพื้นที่ตอนในดำเนินการโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัด ทั้ง 20 จังหวัด บูรณาการกับส่วนราชการในจังหวัด ร่วมกันดำเนินการผลจากการดำเนินงานด้านยาเสพติด ตั้งแต่โดยสรุปสถิติและการปฏิบัติที่สำคัญแต่ละมาตรการ ตั้งแต่ในพื้นที่รับผิดชอบของนบยส.24 สามารถจับกุมจำนวน 1,084 ครั้ง ผู้ต้องหา 1,453 ราย ของกลางยาบ้า 150 ล้านเม็ดเศษค่ะ ยาไอซ์ 8,516 กิโลกรัม เฮโรอีน 151 กิโลกรัม เคตามีน 796 กิโลกรัม และอื่นๆ รวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้นมากถึง 10,000 ล้านบาทเศษค่ะ การตรวจยึดจับกุมที่สำคัญได้แก่การตรวจยึดยาบ้าหลักล้านเม็ดขึ้นไปจำนวน 47 ครั้ง ยาบ้าหลักแสนเม็ดขึ้นไปจำนวน 110 ครั้ง โดยตรวจยึดได้มากที่สุดในพื้นที่จังหวัดนครพนม รองลงมาก็คือจังหวัดหนองคายและจังหวัดมุกดาหาร การตรวจยึดและยาไอซ์หลัก 100 กิโลกรัมขึ้นไปจำนวน 24 ครั้ง โดยพื้นที่ที่มีการตรวจยึดจับกลุ่มมากที่สุดก็คือจังหวัดเลยค่ะ และรองลงมาก็คือจังหวัดนครพนม News24 สถานีประชาชน พรพิพัฒน์ เพชรสังหาร เดวิดโชคชัย ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน